สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ก็กลับมาพบกับกระผมบัณฑิตพราหมณ์เอกราช บุญอาจอีกเช่นเคยครับ สำหรับคลิปนี้มาต่อจากคลิปที่แล้ว นะครับ คลิปที่แล้วนี่ ว่าด้วยเรื่องของการ กล่าวคำบูชาฤกษ์นะในงานบวงสรวงต่างๆนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการ วางศิลาฤกษ์ สร้างอาคารสถานที่ต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนคาถาที่จะนำมาใช้ก็ ละเลยหรือว่า จะไม่นำมากล่าวนั้นไม่ได้เลยก็คือเรื่องของการบูชาฤกษ์ นะ เพราะฉะนั้นคลิปที่แล้วก็ กล่าวให้ฟังแล้ว คราวนี้มีผู้ที่ยังสงสัย ในประเด็นการไหว้ครู ว่าการบวงสรวง เนื่องใน งานไหว้ครู นั้นเกี่ยวข้องกันอย่างไร หรือว่าไหว้ครูนั้นมันมีส่วนที่แตกต่างกัน งานบวงสรวง อย่างไรบ้าง นะ เพราะฉะนั้นเมื่อมีคำสองคำมาอยู่ด้วยกันนะก็ต้องมาทำความเข้าใจ ว่าบวงสรวง เมื่อมาอยู่ใน บริบทของ งานไหว้ครูนั้นนะ มีความเป็นมาสอดคล้องกันอย่างไร เพราะฉะนั้นก็ลองมาฟัง ความหมายของว่างานไหว้ครูกันซะก่อน นะ การไหว้ครูหรืองานไหว้ครูนั้นจัดขึ้นเพื่อแสดงความกตัญญู ต่อครูบาอาจารย์ นะ เนื่องจากว่าที่ผ่านมานั้น บุคคลนี้นะครับอาจจะ ได้วิชา นะ ได้วิชาของครูบาอาจารย์มา ได้ระเบียบวิธีการปฏิบัติ ของครูบาอาจารย์มา แล้วได้วิชานั้นมาแล้วนะ ได้นำมาใช้ ช่วย ผู้คน ช่วยชุมชน ในละแวกนั้นหรือว่าผู้คนใกล้ๆที่มีบุญสัมพันธ์กัน มาใช้บริการว่าอย่างนั้นเถอะ นะ เรียกว่ามาช่วยปัดเป่าความทุกข์ความลำบาก นะ หรือว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรก็แล้วแต่ที่ มีคนเข้ามาหาครูบาอาจารย์ท่านนั้นนะ อาจารย์ท่านนั้นก็ได้มีการช่วยเหลือ ตามภูมิรู้ภูมิธรรมนะของตนเองที่มีอยู่ หรือว่าตามที่ มีครูมีอาจารย์ นะ เรียกว่ามาร่วมสร้างบารมีด้วย อาจจะเป็นพ่อปู่แม่ย่า หรืออาจจะเป็นองค์ใดองค์หนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ที่คนทั่วไปมองไม่เห็นนี่แหละ แต่ว่าท่านนั้นมีบุญสัมพันธ์ กับครูอาจารย์ท่านนั้น นะ เมื่อครูอาจารย์ท่านนั้นได้รับเอา องค์พ่อปู่แม่ย่าทั้งหลาย นะครับ เรียกว่า บางคนบางท่านนั้น ก็คือ เสียสละ ชีวิตของตนเองนี่แหละยอมเป็นทาส หรือว่ายอมที่จะรับใช้นะพูด กันตรงๆก็คือยอมเป็นร่าง ให้องค์เทพเทวาหรือพ่อปู่แม่ย่าเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรทั้งหลายแหละที่ ท่านนั้นมีบุญสัมพันธ์ อยากจะลงมาช่วยเหลือมนุษย์ ในรูปแบบ ของท่าน นะในบุญสัมพันธ์ในฤทธิ์ในเดชในองคุณของท่านนั้น นะ เพราะว่าแต่ละองค์แต่ละท่านนั้นจะมี อิทธิฤทธิ์หรือมีฤทธิ์มีเทวฤทธิ์ มีความศักดิ์สิทธิ์ มีความเป็นเลิศที่แตกต่างกันไปตามแต่ละองค์ เพราะฉะนั้นในเมื่อท่านมีความรู้มีความเชี่ยวชาญมีความศักดิ์สิทธิ์ในด้านใด ท่านคิดว่า ในความศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านมีนั้น มันสามารถที่จะมาช่วยเหลือมนุษย์นะ ให้ เรียกว่าให้ความทุกข์มันน้อยลงหรือว่าให้ผ่านพ้นปัญหา อุปสรรคต่างๆได้นั้นท่านก็ยินดี ในการที่จะลงมาช่วยเหลือมนุษย์ ผ่อนหนักให้เป็นเบาว่าอย่างนั้นเถอะ นะ เพราะฉะนั้นจึงกลายเป็นว่า ท่านก็จะมีการเลือกว่ามีคนใดบ้างที่จะมีบุญสัมพันธ์ ที่จะสามารถเป็นร่างท่านได้ ที่จะมาเป็นตัวแทนของท่านว่าอย่างนั้นเถอะนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ก็กลายเป็นสำนัก นั้นสำนักนี้นะ มากมายเลยทีเดียว นะครับกระจายกันไปทั่ว ไม่ว่าจะประเทศไทยประเทศอื่นๆก็มีเหมือนกันนะก็มีร่างมีองค์ทรงเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็เกิดจากจุดเช่นนี้ก่อน นะครับในแรกๆนั้นนะคนที่เป็นร่างใหม่ๆ นะครับก็อาจจะยังไม่มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย นะก็มีหน้าที่ทำไปมีหน้าที่ ทำหน้าที่ตามที่ว่ามีใครเข้ามาหา ก็ให้การช่วยเหลือไป นะ เพราะฉะนั้นเมื่อมีการช่วยเหลือคนแล้วคนเล่ามากขึ้นมากขึ้น ความเชื่อความศรัทธาของผู้คน ก็เพิ่มมากขึ้น นะบางคนก็ยอมที่จะมา เรียนรู้หรือมารับใช้เป็นศิษย์เป็นอะไรบ้าง นะ บางท่านก็เป็น เลื่อนระดับนะจากเป็นร่างทรงธรรมดา ก็กลายเป็น ครูบาอาจารย์มีลูกศิษย์ลูกหา เข้ามาร่ำเรียนวิชานั้นต่ออีกก็มี เช่นวิชาสักยันต์บ้างหรือคาถาเป่าหรือคาถาอาคมอะไรต่างๆบ้าง นะ เพราะฉะนั้นเมื่อ มีการ สร้างบารมี หลายปีเข้านะก็อาจจะมีลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าผู้ที่ ศรัทธาเลื่อมใสมากขึ้นมากขึ้น นะ เพราะฉะนั้นเมื่อถึงจุดหนึ่งก็อาจจะมีการดำรินะ เห็นว่า ก็สร้างบารมีมานะครับพ่อปู่แม่ย่าองค์ต่างๆได้ลงมาร่วมสร้างบารมี ทำให้ชีวิต ของพ่อล่างแม่ล่างทั้งหลาย ทำให้ลูกหลานพ่อล่างแม่ล่างทั้งหลายได้อยู่ดีกินดีมีเงินมีทองใช้ นะมีชีวิตในโลกนี้ได้อย่างสุขสบาย ก็คิดอยากที่จะตอบแทนคุณนะ อยากจะตอบแทนคุณจึงได้มีการไหว้ครูขึ้นมานะในครั้งแรกๆก็อาจจะจัดง่ายๆจัดในเฉพาะครอบครัว นะครับมีการ จัดเครื่อง บูชาอาจจะไม่ใหญ่มากนะอาจจะเป็นเล็กๆภายในครอบครัวมี ใบสีเทพใบสีผักชาบางนิดหน่อยแล้วก็เครื่องสักการะบูชา นะก็อาจจะกล่าวไปตาม ความรู้ความเห็นว่าได้กล่าวบูชาสักการะ ตอบแทน องค์ปู่องค์ย่าอะไรต่างๆที่เมตตา มาร่วมสร้างบารมีให้กับลูกๆหลานๆก็ว่าไป แต่หลังจากนั้นก็อาจจะมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยนะครับเนื่องจากว่า อาจจะมีลูกศิษย์ลูกหาคนรอบข้างนะครับได้รู้ ว่า พ่อร่างนี้แม่ร่างนี้จะมีการจัด บูชานะก็พากันมานะมาร่วมงานพูดง่ายๆก็คือมาร่วมงาน ในที่สุดนะครับก็อาจจะกลายพัฒนาไปเรื่อยว่าในปีต่อๆไปผู้คนอาจจะเพิ่มมากขึ้นลูกศิษย์เพิ่มมากขึ้น ก็กลายเป็นว่า เมื่อถึงเวลาไหว้ครูลูกศิษย์ลูกหาก็ถือโอกาสในการที่จะมาขอขมา หรือว่ามาขอพรจาก พ่อร่างแม่ร่างหรือว่าเรียกว่าครูบาอาจารย์ในสำนักนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นจึงกลายเป็นว่าวันนั้นเนี่ยนอกจากว่า อาจจะไหว้ครูที่มองไม่เห็นแล้วเนี่ย ลูกศิษย์ที่ยังมีตัวมีตนอยู่เป็นๆอยู่เนี่ยก็ถือโอกาสมา เอาเครื่อง บูชาสักการะหรือว่ามามีขันธ์ห้ามาขอขมา มาขอพรหรือว่ามาครอบครู นะถือโอกาสให้ ครูอาจารย์ที่เป็นพ่อร่างแม่ร่างหรือว่าเจ้าสำนักในขณะนั้นเนี่ยยังมีชีวิตอยู่เนี่ย นะครับได้ถือโอกาสในการมอบตัวเป็นศิษย์ แล้วก็ถือว่าครอบครูให้ด้วยนะ ก็จึงกลายเป็น เรียกว่าประเพณีของการไหว้ครูของสำนักนั้นๆนะครับนี่คือตัวที่ หลักการที่สำคัญก็คือเช่นนี้คือต้องการมาขอบคุณนะ ต้องการมาขอบคุณองค์จริงๆที่มาร่วมสร้างบารมีซะก่อน หลังจากนั้นก็มาพัฒนา นะครับเมื่ออาจารย์มีลูกศิษย์ลูกหามาเพิ่มมากขึ้นก็กลายเป็นว่า ถือโอกาสให้ลูกศิษย์ลูกหา มาเรียนรู้หรือมาฝากตัวเป็นศิษย์หรือว่ามาขอขมานะ และครอบครูให้ด้วยนะครับก็ การครอบครูก็คือการ อัญเชิญเอาองค์คุณ ของ องค์ต่างๆนะครับ ที่มาร่วมสร้างบารมี นะครับมาครอบครูให้กับลูกศิษย์ นะครับ ซึ่ง ถ้าหากว่า องค์ต่างๆนะได้เห็นลูกศิษย์ ที่มาร่วมงานในวันนั้นนะ แต่ละองค์แต่ละท่านก็อาจจะมีเรียกว่ามีสายญาณมีบารมีที่แตกต่างกัน ลูกศิษย์ก็เช่นเดียวกันก็มีบารมีมีความ เรียกว่ามีความถนัดมีนิสัยใจคอที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นในแต่ละองค์แต่ละท่านนี่ก็อาจจะเลือกร่าง เรียกว่าเลือกลูกศิษย์ ของแต่ละองค์แต่ละองค์แตกต่างกันไป องค์หนึ่งนะ พระฤาษีองค์นี้อาจจะเลือก ลูกศิษย์คนนี้ก็ได้ นะ หรือว่าองค์เทพอีกองค์หนึ่งนะครับอาจจะเลือกศิษย์คนนี้เป็นร่างก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีความแตกต่างกันอย่างนี้ถือโอกาส ในการครอบครูในวันนั้น นะครับนี่คือกิจกรรมการไหว้ครูจะประกอบไปด้วย นะการขอขมากรรม นะครับการ ยกย่องสรรเสริญครู นะครับ แล้วก็ขอปณิธานขอตั้งจิต ตั้งปณิธานว่าจะ ปฏิบัติตัว ตาม องค์ หรือว่าพ่อครูแม่ครูทั้งหลายได้ สั่งสอนนะจะเจริญรอยตาม นะ เพราะฉะนั้นนะครับก็จะเป็นเรื่องราว เกี่ยวกับ ในเรื่องของการกตัญญูกตเวที การมาสัญญาต่อกันมาอโหสิกรรมต่อกัน นะครับ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ดีๆที่จะเกิดขึ้น ในวันไหว้ครู นะ แล้วบวงสรวงมาเกี่ยวข้องได้อย่างไร บวงสรวงมาเกี่ยวข้องก็เนื่องจากว่า เราทั้งหลายมีความเชื่อว่าการที่เราจะทำกิจกรรมหรือว่างานใดๆก็แล้วแต่ที่ เรียกว่าเป็นมงคลเนี่ยอยากจะให้สิ่งที่เราทำนั้นเกิดเป็นสิริมงคลเกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราได้ อัญเชิญองค์เทพเทวาทั้งหลายทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาล ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยที่มีความเป็นใหญ่ใน พื้นที่ของตนเองทั้งหลายแหล่เนี่ย นะครับ มาร่วมเป็นสักขีพยาน ในงานไหว้ครูของเราเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยอัญเชิญมานะ อัญเชิญมาเป็นสักขีพยาน นะ มาประทานพรให้พิธีกรรมในการไหว้ครูนั้นนะ ให้สำเร็จลงด้วยดีให้มีความขลังความศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นการที่เราอัญเชิญองค์เทพเทวาทั้งหลายทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินมาทั่วทุกสารทิศเนี่ย ถ้าเชิญไว้แล้วนี่ไม่มีอะไรต้อนรับท่านเนี่ยมันก็ไม่สมควรที่จะเชิญท่านมาใช่ไหม <laughs> เพราะฉะนั้นจึงต้องจัดมีการถวายเครื่อง สักการะนะต่างๆนานาทั้งอาหารหวานคาว ทุกอย่างที่ประณีตนะ เรียกว่าทำให้ดีที่สุดฝีมือที่สุดประณีตที่สุดนี่แหละตั้งใจที่สุดที่จะถวาย นะครับให้กับแขกของเราแขกในที่นี้นี่คือแขกที่เป็นองค์เทพเทวา ทั้งหลาย นะครับซึ่งไม่ใช่แขกคนธรรมดาแล้ว นะนั่นคือคำว่าบวงสรวง นะครับก็คือการถวาย สิ่งที่เป็นสักการะอมิสบูชาทั้งหลายแหล่ นะหรือแม้แต่ไม่ใช่อมิสบูชาอาจจะเป็นเรื่องของการปฏิบัตินะ คำสูตรคำกล่าวอะไรที่เป็นมงคลทั้งหลายหรือธรรมะทั้งหลายที่กล่าวขึ้น นะในระหว่างพิธีบวงสรวงก็ถือว่า เป็นของบูชาได้เช่นเดียวกัน นะครับ องค์เทพเทวาทั้งหลายได้ฟังธรรม นะได้ฟังสาธยายมนต์ ท่านก็เกิดความปิติได้ ก็เกิดบุญได้ นะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มานะของการบวงสรวง เพราะฉะนั้นการบวงสรวงในงานวันไหว้ครูนะครับก็คือการที่เรา ได้ให้การต้อนรับนะถวาย เครื่องสักการะบวงสรวงนี่แหละ ให้แก่องค์เทพเทวาที่เราอัญเชิญมานะเพื่อมาเป็นสักขีพยานและประทานพร เพื่อให้ การไหว้ครูของเรานั้น เกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ท่านก็จะประสิทธิชัยประสิทธิโชคประสิทธิพร มาให้กับพวกเราทั้งหลาย นะครับเพราะฉะนั้น ผู้ที่ยังสับสนหรือว่าไม่เข้าใจ หลังจากที่ฟังแล้วก็น่าจะ มีความเข้าใจถ่องแท้ขึ้น แล้วบัดนี้นะผมได้รวบรวมเอา บทองค์การที่เกี่ยวข้องกับงานบวงสรวงไหว้ครูเนี่ย เอาไว้เป็นต้นฉบับหรือว่าให้เป็นตัวอย่างเอาไว้แล้ว นะครับผู้ที่เป็นเจ้าสำนักหรือว่าตำหนักหรือเป็นพ่อครูแม่ครูทั้งหลาย ถ้าอยากจะได้บทนี้นะไปเป็นแนวทางในการนำไปใช้ประกอบพิธีในการบวงสรวงไหว้ครู นะครับก็โทรเข้ามาบูชาได้ นะครับเบอร์ 0918325641 0918325641 กระผมเอกราช บุญอาจคอยรับสายอยู่ นะครับ พูดคุย สอบถามกันได้นะครับ โอเคนะครับเราจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ